ศรรามโพสต์คำสอนป๋าชุมพรไว้เตือนใจ ขอให้ช่วยคุ้มครองวีจิอีกด้วย หลังติ๊กกนิษฐรินทร์อดีตภรรยาหนุ่มศรราม เปิดใจแบบหมดเปลือกถึงสาเหตุการหย่าร้าง ยอมรับเรื่องเกิดเพราะมีปัญหาเรื่องเงิน จึงขอสิ้นสุดชีวิตสามีภรรยา และยังไม่ได้พบกันกับน้องวีจิ จนกว่าจะปรับปรุงตัวเองใหม่หมด ล่าสุดหนุ่มศรรามได้เผยภาพป๋าชุมพรเทพิทักษ์ พร้อมคำสอนของป๋าว่า ให้มันพอดีนะไอ้หมา มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย ไม่มีก็อด เรื่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องไปโอ้อวดอะไรกับใครเขา เดินให้เท้ามันติดดินเข้าไว้ หิวก็กิน ง่วงก็นอน ไม่ต้องทำเป็นแอ๊กมากมาย มีพันล้านกับมี100กินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวก็อิ่มแล้ว พร้อมแคปชั่นจากใจถึงป๋าว่า ป๋าครับ คุ้มครองวีจิด้วยนะครับ วีจิโตขึ้นผมจะนำสิ่งที่ป๋าสอน ปลูกฝังให้ลูกผมครับ #คุณธรรมจริยธรรม #ประหยัดอดออม #ตอบแทนบุญคุณ #ติดดินแต่บินได้ แท็ก วีจิ_เทพพิทักษ์ แท็กศรรามแฟนคลับ